สวัสดีค่ะ กลับมาจากบ้านกกอกแล้วนะคะ ก็เอากับข้าวมาให้คุณยายนะคะ ไปเดี๋ยวเราเอากับข้าวไปให้คุณยายก่อนนะคะ
แต่ผม
กินแล้วบอกข้าวเนี่ย
เอาอะไร ผู้รู้วะจักเขา
อันนี้แตงโมนี่แตงโม
เอามากินชิโร่ออมเชนแบ่งเข้ามันนี่ แบ่งเขาลูกก่อน
นี่
เออแตงโม
แตงโม
เลือกได้มากินนี่บอก
แกงส้มเขียวหวาน ข้าวต้มเออนี่เขาเอาหมกป่ามาฝากเจ้านี่
บอกอย่าดอกอิ่มแล้ว <laughs> ก็เงี้ยหมดแล้วจะกินไปอิ่มเดี๋ยวนี้
เออก็เงี้ยก็เอาไว้กิน
ไว้แบ่งเขามาห่ำแน่นี่
หมกป่า
นั่นล่ะ
ข้าวต้มหงเงาะเจ้าเหล่าอยู่บ่
เอา
เอาของหวานบ่
นั่นละเอ็ดอยู่
เอาของหวานบ่
ดับ
เอาถ้วยมาแบ่งอันนี้ของหวานเด้อ
พูดมาแบ่งเอาพวกเขาแน่ เวลาเด๋ อมฉินนะ
เอาถ้วยมาแบ่งเอาข้าวต้มหงเงาะ
เอาถ้วยมาแบ่งเอา
ข้าวต้มหัวเงาะ รับบ่ อีลารับแล้วบ่อีเบี้ยละเมอแล้วได้ อีนางเอ้ยรับแล้วเนาะอีเบี้ยละเมอ
เออเออ มือป่าละอย่าไปชุดมันเฮ้ย
พ่ออยู่ ชวนได้บ่
ชวนได้ชวนได้เอาถ้วยมา มากินแตงโมไหมฮะ มากินแตงโม
นี่แตงโมนี่
กินแตงโมพี่
ไอ้หาย มีสนบ่นี่ เอออ่าน
อันนี้เบ้เอาเงินมาให้ไปโรงเรียนด้วยนี่ นี่เบ้เอาเงินมาให้ไปโรงเรียนครับก่อน ครับก่อนเลยลูก
โอ้เงินไปลอยกันมีใหญ่
ครับก่อนครับ ไว้ไปโรงเรียนนะลูกเด้อ
อย่าอิจฉา มีเคยได้เหรอ
มันน่ะโอ้ยเอาเม็ดออกเอาเม็ดเป็นบักอันนี้ก็ดีเนาะ
พันเอาไว้ให้เด็กน้อยกินเองจ้าจะน้อยหน่อย
เหรอ
พัด ลากินเพลงยังไงกัน
เอาพวกเขามาหอยหลายแน่
โอ้ย
เอาพวกเขามากู้หลายแน่
เออ
แต่มันหลายคนเอาเวอร์อยู่
ค้อนถ้าเรากินเถอะค้อน กินแตงโมอยู่บ่
รับแล้ว
รับแล้วบอก ถามบ่าวค้อนละกินเถอะกินแตงโมอยู่บ่
มี กินอยู่บ่
รับแล้ว
มีเงินมาหอยไหม ของหวานมันเขาก็แบ่งกินแล้วยายกินไม่หมดดอก
โอ้ยเพิ่นละกินหมดที่แบ่ง
มีเวลาเหรอพูดกับอีเวียล่ะ
เอาไว้เรื่องมันจังหน่อย
น้อยนึงเยอะล่าง
มันละพูดหอย
เป็นไง
ตาย
โอ้ยไปกินข้าวลงตายบ่นี่ค่ะ
ไปไว้มา
โอ้โหกระบอก เอาเขาลูกคนนึง
เออ ยายล้างนาแล้วโอ้เราตัดผมใหญ่
นี่นะ เคย
ใหญ่โจรหลับเลยเลย
ยายค่อยมือกันนะยายเด้อ
เออเออ
ค่อยมือกันเด้อ
เขาโชคดีเด้อเมื่อเขาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บยาใดความไข้ยาถึง เธอ โรคภัยไข้เจ็บเขาไปเขาเบิดอ้าวโหมันยืน
สาธุ สิ้นแล้วก็เริ่มมองเห็นนี้แล้วก็
โอ้ยอายุ 101พันภาษาเด้อ
แก้ไว้ยายซักเด้อ เออ
ได้101พันภาษาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มาเลี้ยงลูก
หลานหลับแล้วนะคะ มาเอาหอยนะคะ น้องวิวกับน้องเต๋อยังไม่มาเลยนะคะ น้องวิวกับน้องเต๋อยังไม่มาเลย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้คือหอยนะคะอันนี้ หอยที่เก็บมาเมื่อวานนี้ อันนี้ต้องล้างก่อน แช่น้ำไว้สัก แช่น้ำ ล้างให้สะอาด แช่น้ำสัก2 คืน มันถึงจะอ่อมได้ จะทันไหมเนาะ ลูกๆไปหาปลา หาปลาหาของฝาก เดี๋ยวต้องใช้ เขาบอกว่าใช้อันนี้นะคะ มันจะสะอาดมากเลย เดี๋ยวค่อยล้างอีกรอบ ใส่ถุงไว้ก่อน ให้มันคายดินออกก่อนเนาะ หอยสวยมากเลยนะ ได้ยินเสียงร้องแม่ๆแล้วนึกถึงมีบุญ คิดถึงมีบุญกับจำปาเนาะ มาพอดีกำลังจะไปตาม
โอ้ย
กำลังว่าเราไปตาม ยันไม่ทัน
ไม่ต้องตามค่ะมาแล้ว
โอ้โหได้บอได้บอ
ใช่ ร้านนอนอีกแล้ว
หลับแล้ว
หลับแล้ว กินกล้วยเบิดมื้อนึงก็จะหลับ
นี่แม่ละยันไม่ทันจนว่า
ว้าย
กินกล้วยมาหน่อยหนึ่ง
เออกินกล้วยบ่เบิดโพดมันเกินหน่วย
อ่ะ
ไหนไหนไหนดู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 
นี่
โอ้ยได้ผักกระจองมาด้วย
เอาแม่ได้ถุงอีวะ
ได้อยู่
เอาถุง นะ และนี่คือ ของฝากที่เราจะ
เอาระวังมา
เอา
ย้อนแสง
<laughs> มันย้อนแสงบ่ มาค่ะ
โอ้
พาได้เป้
ไปเหมาสวนมาเลยบ่พักนะ
และ นี่คือของฝากที่เราจะเอาไปฝาก ป้าสวนผักกับนายช่างใหญ่นะคะนี่ให้แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรให้นะคะมีแต่ผักออร์แกนิกจากสวนนะของพี่เป้นี่
อืม
เราใส่แยกถุงมาเลยมันจะได้ถือสะดวก
ปลอด
ถ้าเราปลูกได้ก็ดีเนาะ
ปลอดสารพิษด้วยเนาะปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะคะมีหนอนด้วยนะบางต้น <laughs> นี่ก็
มีหนอนนะไม่น่ากลัวถ้าไม่มีหนอนนะ
อ่ะ เอาทำไมแยกให้ใครบ้าง
ไม่ได้แยกให้ใครค่ะมันเอามาแบบเป็นตะกร้าใหญ่ไม่ได้ เนี่ยคือเอาไปที่นาจำปาดงให้สวได้ทานกันให้สวกินผักเยอะๆจะได้สุขภาพร่างกายแข็ง
อ๋อ โอ้โห
ฝากแม่ดาไปนะ
แรงนะ
เบิ่งพี่น้อง
อันนี้
ทำไมมันใหญ่จัง
หนูขอไว้ทำกินนะ
เอาเลยลูก
1 กรัม
อันนี้แถม
ใช่อันนี้ของแถมนะ
จ้าของแถม
นี่ไอันนี้เดี๋ยว หนูจะหนูมีสวิงอะหนูไปเอา สัตว์น้ำมาได้
หอย
เหรอมีอะไร
หอยหอย
เออหอยนี่เอาไว้อ่อมไหม
อันนี้ หอยไม้อันนี้ ของ
เอาไปหมดเลยบ่
ใช่ ของ
ไม่เอาไว้อ่อมใส่กระปูบ่
มันเยอะ
อ๋อ
มีสระ
ไม่พูดถึงว่าจะอ่อมเร็วๆนี้นะอันนี้มันแช่น้ำแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เอาไปเลย นี่ หอยอย่าลืมหอยค่ะ
ปลาขั้นจองใส่งามเลย
ผักป้า
คือเกี๊ยวหน่อยเถอะจ้ะ
อ่ะเบิร์ดเท่านี้เบิร์ดสวนแล้ว
บอก
ผักพายนะคะ
ปลาขั้นจอง
ผักกันจองผักกันจอง
เออผักพาย
อืม
ผักพายใหญ่ผักกันจองนั่นแหละทุกคน
อืม
ส่องส่องส่อง
แล้วก็มีผักแล้วเราก็ต้องมี ปลานะคะทุกคน
เดี๋ยวไปส่องไปส่องไปส่อง
ว้า ปลาก็คือมันเอายากนะคะมันต้องได้ฮื้อก่อนเพราะว่าเวลาเรามันกระชั้นชิดนะคะมันก็เลยได้น้อยนึง
อืม โอ้ โอ้ตัวใหญ่แล้วเนาะปลา
หืม โอ้โหมีปลาอยู่อุ้ยบ่เอาสะดุ้งไปตึกเอา
ไงเด้อ คุณ เอาไปตึกแล้วแต่ว่า มันผักบุ้งคุมหมดเลยมันต้องได้ดึงออกแล้วก็ได้
อ๋อ เอาสวิงนี่บ่สอนน่ะ
แมน
มันต้องเอาสะดุ้งตึกมันจังได้
มันก็ได้เท่านี้นะคะเพราะว่าคุณแม่รีบด้วยหนูก็รีบไปแต่เช้าเลยนะ
รีบกลัวไม่ทัน
นี่ก็พอได้อยู่ค่ะพอ
พอได้แกง
ได้แกงหนึ่ง
ได้แกงหนึ่ง คันลาบก็ได้ลาบหนึ่ง
ก็เวลามันรีบเนาะ
ใช่เวลามันรีบค่ะเดี๋ยวถ้ารอบหน้าวันที่10เราจะหาไปเยอะๆอันนี้ปลา
อ๋อ
นี่ปลานะคะ มีผักแล้วก็ต้องมีปลา กุ้งหอยปูปลา แต่กุ้งไม่มีเวลาไปซอไม่มีเวลาไปช้อนเพราะคุณแม่จะกลับแล้ว
มันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลาแม่กำลังจะไปตามว่าจะทันไหมเขาจะกลับกันแล้ว
มันต้องใช้เวลานะสำหรับกุ้ง น
สิมารับหมองนี่ป่ะครับ
ี่
แมน
อืม
นี่นะมีหอย
ก็เดี๋ยวเตรียม
มีปลา
ไว้ตรงนี้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราขึ้นรถ
มีผัก
เอาพักไป
โอ
ทีเดียวเลย
เดี๋ยวเอาผัก
้ดู
เดี๋ยวเราจะแต่งผักใส่ถุงกันนะคะทุกคน
ผักนะคะ ผัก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 
ค่ะก็นี่แหละค่ะของฝากของเรานะ
เขียวงามมากเลย
ประมาณนี้นะคะ FC เดี๋ยวเรารอพี่อนุวัฒน์กับพี่ สาวปานแล้วก็พี่ปุ๊แล้วก็ใครอีกนะคะ
ป้าไทยบ้าน
ป้าไทยบ้าน เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามาก่อนนะคะ ขึ้นไป
เอ ไม่ว่า
ลาเบะละเมื่อเลยดูละ เบะจะกลับแล้วนะลูก หลับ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 
สารรับอยู่
แม่ละเมื่อเลยลูกเอ้ย
น้ำไผ่นะ
ไอ้ที่
แม่จะกลับแล้วนะ
ไม่ใช่บ้าน
นางอย่าให้อย่าแอวเด้อ
ถ้าบาทขึ้นหน่อยเลย
แล้วเขาขายแต่เขาขายมาก
เด้อ อย่าให้อย่าแอวเด้อ
นิดหน่อยก็เอง
แม่เมื่อกันเด้อ
เขาขายแพง ไม่ได้ปลูกหลายเต็ม
คือมีซื้ออนำไปปีนี่จ้ะ
มามามา
อันพอดีไปใช้บาทหันคุยกับมันได้ว่า
ไปเหรอ
ไม่เอาผัก
พักเหรอ
ผักไม่พริก ข้าวผัก เอาไปเปลี่ยนนะงาม
เก็บเอาอยู่สวนมันจะไปซื้อ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ